สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะคะ เราจะพาท่านผู้ฟังมาเปิดดวงราศีหลังราหูย้าย เตือนให้ระวังทุกขลาภ อย่าเสี่ยงโชค และแนะวิธีแก้ไขให้ทำบุญให้มาก อย่าประมาท มีสติเหตุเจ้ากรรมนายเวรเยอะกว่าเดิม จะมีราศีไหนบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ในช่วงนี้ดวงชะตาของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงในทางต้องระมัดระวัง เริ่มจากราศีกุม เมถุน และราศีกัน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องของความรักคนที่มีคู่มีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนคู่ ถ้าหากหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้ว หลังวันที่ สามสิบ มีนาคมเป็นต้นไป เราจะได้รู้ว่าคนที่ใช่จะได้ไปต่อ แต่คนที่ไม่ใช่จะจากไปแน่นอน เราจะไม่รู้สึกเจ็บปวด หรือมีความรู้สึกอีก การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะมีผลต่อชีวิตใหม่เราด้วย ถ้าคุณยอมเปลี่ยนการเงิน คุณจะดีขึ้นชีวิตคุณก็จะดีขึ้น สุขภาพจิตของคุณจะดีขึ้น คนโสดเช่นกัน ถ้าคุณยอมเปิดใจให้กับคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะมีความสุขมากขึ้น ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับชีวิตที่อ้างว้างอีกต่อไป ถ้าใครมีความรู้สึกว่าอึดอัดกดดันในชีวิต โดยเฉพาะชีวิตคู่ให้คุณคิดดีๆ คุณมีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากันถ้าคุณมีความทุกข์มากกว่า จงทำใจยอมรับ และต้องใจแข็ง แล้วเดินออกมาทันที อย่าเจ็บนาน บางทีการเดินออกมา อาจจะทำให้เราไม่รู้สึกอะไรเลยก็ได้ เพราะเรารู้สึกกับสิ่งนั้นมานานมากแล้ว ต้องสู้ ส่วนราศีมังกร มีน และราศีสิงห์ พึงระวังโชคชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปดีหรือร้าย อยู่ที่ตัวคุณเลือกให้ระวัง เรื่องของทุกขลาภ หลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชค ถ้าคุณโชคดีเมื่อไหร่ คุณจะมีโชคร้ายตามมาเมื่อนั้น ให้ทำบุญให้มาก อย่าประมาท มีสติ เพราะเจ้ากรรมนายเวรมาเยอะกว่าเดิม ถึงช่วงเวลาแล้วที่เขามาเอาคืน ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะทำได้ในตอนนี้คือระวังและทำบุญให้เขามากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ถวายสังฆทาน ตักบาตร กรวดน้ำ เราต้องมีเวลาและต้องเชื่อเรื่องพวกนี้ให้มาก ถ้าเขาใจอ่อน เขาก็จะช่วยให้เรามีแต่สิ่งดีๆ ค้าขายก็จะดีขึ้น ชีวิตทุกด้านก็จะดีขึ้น เพราะเขาอวยพรเรา เจ้ากรรมนายเวรมีหลายแบบ แบบจองล้างจองผลาญ กับแบบให้อภัยเรา เพราะเราทำบุญเยอะแล้ว เขาก็จะมาช่วยเรา ระวังอับโชคตลอดปี สิ่งของอาถรรพ์ ขัดดวง สิบสอง ราศี พกแล้วซวย ถ้าพูดถึงของนำโชคราศีต่างๆ คงเป็นเรื่องที่หลายคนรู้กันอยู่แล้ว แต่หากพูดถึงสิ่งที่นำโชคร้าย อาจเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่นึกไม่ถึง โดยหารู้ไม่ว่าการเก็บของพวกนี้ติดตัวไว้ โดยไม่รู้ตัว อาจนำพาให้เกิดโชคร้าย หรือพลังที่ไม่ดีได้สำหรับใครที่อยู่ๆก็รู้สึกหงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี หรือมักจะเกิดโชคร้ายขึ้น โดยไม่ได้ตั้งตัวอยู่บ่อยๆ ลองมาเช็คกันดูว่า คุณเผลอเก็บอะไร หรือเลี้ยงอะไรไว้หรือไม่ โดยเรื่องต้องห้ามของแต่ละราศีจะมีอะไรบ้างนั้น ลองมาดูกันค่ะ หนึ่ง ราศีเมษ สิ่งของต่างๆที่เป็นรูปงูนั้นถือเป็นของที่ไม่ถูกกับคนราศีเมษอย่างมาก เนื่องจากลักษณะของคนราศีเมษเป็นคนกล้าหาญ ในสมัยโบราณจึงมักต้องสู้กับงู ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายอยู่บ่อยๆ จึงทำให้คนราศีนี้ไม่ถูกกับสัญลักษณ์ที่เป็นรูปงูอย่างมาก ยิ่งหากเป็นงูจริงๆ ยิ่งไม่ต้องพูดถึง หนีให้ไกลเท่าไหร่ยิ่งดี สอง ราศีพฤษภ คนราศีพฤษภไม่ถูกกับอะไรที่เป็นเลข สิบสาม ซึ่งเชื่อกันมากว่า หนึ่งร้อย ปีว่าเป็นตัวเลขนำพาโชคร้าย สังเกตได้ว่าแม้แต่ตามตึกสูงต่างๆ ก็ยังหลีกเลี่ยงที่จะทำชั้นที่ สิบสาม ไว้ อย่างไรก็ตาม ตัวเลข สิบสาม จะส่งพลังลบให้กับราศีพฤษภได้มากที่สุด จึงต้องพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้ สาม ราศีเมถุน สิ่งที่ไม่ถูกโฉลกกับราศีเมถุนมากที่สุด คือกระจกที่แตกร้าว โดยทางตะวันตกมีความเชื่อกันว่า กระจกแตกจะนำพาโชคร้ายมาให้เราถึงเจ็ดปี เพราะเปรียบเสมือนการทำให้วิญญาณและร่างกายแตกสลายไป โดยเหมือนภาพสะท้อนของตัวเองบนกระจกนั่นแหละค่ะ สี่ ราศีกรกฎ อาจดูแปลกไปสักหน่อย แต่มีความเชื่อกันว่าขวดเกลือที่หกคือลางร้ายของคนราศีกรกฎ เพราะเชื่อว่ามีสิ่งชั่วร้ายที่มาปัดขวดเกลือให้หกจากด้านหลัง แต่คนราศีกรกฎสามารถแก้เคล็ดด้วยการโยนผงเกลือข้ามไหล่ไปที่ด้านหลังเพียงเล็กน้อย เพื่อเป็นการขับไล่ปีศาจนั่นเอง ห้า ราศีสิงห์ ชาวยุโรปมีความเชื่อกันว่าคนราศีสิงห์ไม่ควรมีการเฉลิมฉลองวันเกิดก่อนวันจริง เพราะจะเป็นการนำพาโชคร้ายมาให้ชีวิตตลอดทั้งปี ดังนั้นคนราศีนี้ต้องจำไว้เสมอว่าหากไม่สามารถฉลองวันเกิดในวันจริงได้ ให้เลื่อนไปจัดหลังวันเกิดจะดีกว่าค่ะ หก ราศีกัน ความเชื่อที่ว่าการกางร่มในที่ร่มจะนำพาความโชคร้ายมาสู่ตัว ถือเป็นเรื่องที่น่าขนลุกที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะราศีกันที่เชื่อว่าจะเปิดรับพลังร้ายจากร่มได้มากที่สุด ดังนั้นคนราศีกันอาจเปลี่ยนไปใช้หมวกเพื่อกันแดด หรือใช้เสื้อกันฝนแทนร่มจะดีกว่า เจ็ด ราศีตุล สัญลักษณ์ความโชคร้ายของชาวราศีตุลก็คือดอกไม้สีเหลือง ซึ่งนอกจากจะทำให้ต้องเจอกับเรื่องไม่ดีแล้ว ดอกไม้สีเหลืองจะส่งผลด้านความรัก ความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลอีกด้วย ดังนั้นควรเลือกเป็นดอกไม้สีอื่น เพื่อให้ความรักสดชื่นยาวนาน แปด ราศีพิจิก ตัวเลขนำโชคร้ายของชาวราศีพิจิกคือเลข หกหกหก ซึ่งในศาสตร์คริสต์เชื่อกันว่าเป็นเลขที่สื่อถึงอสุรกาย ดังนั้นไม่ว่าเป็นเลขประจำตัวหรือหมายเลขโทรศัพท์ หากมีเลข หกหกหก อยู่ด้วย แนะนำให้ไปทำเรื่องเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยกับชีวิต เก้า ราศีธนู มีความเชื่อกันว่าการยืนบริเวณใต้บันไดจะนำพาโชคร้ายมาสู่คนราศีธนู เพราะยืนใต้บันไดก็เท่ากับการที่คนอื่นขึ้นไปเดินอยู่บนเหนือศีรษะของคุณ ซึ่งนอกจากการกระทำที่จะนำโชคไม่ดีมาสู่ชีวิตแล้ว ยังเป็นการขับไล่พลังดีๆออกไปจากตัวคุณอีกด้วย สิบ ราศีมังกร สิ่งที่ราศีมังกรต้องระมัดระวังมากที่สุดคือเรื่องสี เพราะสีจะนำโชคร้ายมาให้คนราศีนี้ คือสีฟ้าและสีน้ำทะเล ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสีที่ไม่ถูกกับชาวราศีมังกร แถมการพกพาของที่มีสีน้ำเงินติดตัวไว้ จะทำให้ชาวราศีมังกรไม่สามารถเปิดรับโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตได้อีกด้วย ราศีกุม โอปอถือเป็นเครื่องประดับที่สาวๆชาวราศีกุมต้องออกห่างให้ไกล ถึงแม้ว่าจะสวยงาม น่าสวมใส่ขนาดไหน เพราะเชื่อกันว่าเป็นอัญมณีที่ทำให้โชคร้าย โดยความเชื่อนี้ทำให้ราคาของโอปอตกลงอย่างมากในสมัยก่อน อย่างไรก็ตาม หากสาวๆชื่นชอบในความสวยงามของโอปอจริง ก็อาจแก้เคล็ดด้วยการล้อมรอบด้วยอัญมณีชนิดอื่นได้ สิบสอง ราศีมีน แมวดำ เชื่อกันว่าเป็นสัญลักษณ์ของความโชคร้าย แถมยังส่งผลมากเป็นพิเศษสำหรับคนชาวราศีมีน โดยสมัยก่อนมีความเชื่อกันว่าปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆ มักแฝงตัวเข้ามาในรูปแบบของแมวดำ ดังนั้นหากสาวๆราศีมีน คิดอยากจะหาสัตว์เลี้ยงสักตัว ก็ควรเลือกเป็นสีอื่นจะดีกว่า และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้สำหรับเนื้อหาที่เราได้นำเสนอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ